สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรถตัดหญ้าคูโบต้าครับ สิบสาม แรงครับ เก่าญี่ปุ่นครับ ดูสภาพครับ standard จากญี่ปุ่นครับ แค่นี้แค่น้ำล้างนะครับ นี่ครับคูโบต้าซูเปอร์ โอ เอช วี นะครับถาดตัดไม่มีผุเลยครับถาดตัดสีเดิมนะครับ ถาดตัดสีเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ครับล้อสีเดิมครับล้อ นะครับไม่มีขึ้นสนิมเลยล้อ นะครับถาดตัดก็สวยครับถาดตัดไม่มีผุ นะครับดูเครื่องครับ เลี่ยมกริบเลยนะครับดูตามสปริงครับยังสีทองอยู่เลยนะครับ รถญี่ปุ่นใช้งานน้อยครับพวกนี้เนี่ยครับดูตาม ตามพวกขบูตามพวกอะไรครับ ยังสีทองครับเนี่ยเข็มขัดรัดนี่ยังทองหลาเลยครับ ครับดูรถสวยดูแค่นี้ครับดูง่ายๆครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือยังไม่ได้ทำการ ลงน้ำยงน้ำยานะครับถ้าลงน้ำยาเนี่ยจะสวยกิ๊บเลยนะครับเนี่ยขัดดีๆสวยเลยครับ ครับ ใครชอบรถเดิมที่ไม่บิ้วไม่เติมแต่งนะครับก็ทางนี้เลยครับแป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ ครับรถตัดหญ้าสิบสามแรงคันนี้สวยครับ